ที่คว้านเอาเมล็ดของเงาะเสร็จเรียบร้อยก็ยัดเข้าไปในส่วนของไส้กุ้งครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมหลังจากนี้เราจะนำไปนึ่งนะครับให้เขาสุกหลังจากนี้จะเป็นการในเรื่องของ
อยู่ครับ
ตอนนี้พี่กำลังผัดมังคุดกับเนยอยู่นะคะ ก็ผัดให้มังคุดสุกแล้วก็เกรียมนิดนึงค่ะ แล้วก็จะได้
ส่วนของผลไม้แต่เมนูนี้ถูกรังสรรค์ขึ้นเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียวครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้เติมในส่วนของการนึ่งครับเผื่อพี่ๆคนไหนที่กำลังรับชมนะครับผ่านการไลฟ์สดอยู่นะครับ
นี่ด้วยความยินดีครับ ครับผม
วิธีการนึ่งจะต้องเป็น
ครับ
โอ้โหเป็นการเพิ่มมูลค่าที่อย่างสวยงาม
เรียบร้อยแล้วครับ
และตอนนี้ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับช่วงระยะเวลาอันครับนี่คือหน้าตาเลยครับของเมนูที่ถูกรังสรรค์ขึ้นนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจอย่างแน่นอนเชฟก๊อฟของเราครับเมนูนี้เนี่ยหลักๆแล้วรสชาติจะออกไปในทิศทางไหนครับ
ความเป็นน้ำแดงนะครับจะออกเค็มๆนัวๆครับผมแต่ว่าจะได้ความเป็นเงาะนะครับที่เรานำมาเป็นวัตถุดิบในการรังสรรค์เมนูนี้เพิ่มความหวาน
ครับ การยกระดับและก็เพิ่มมูลค่านะครับให้กับของประจำพื้นถิ่นที่เรามีทั้งเงาะแล้วก็ในส่วนของอาหารทะเลนะครับพี่ๆคนต่างๆด้านหน้านะครับ เชฟของเราก็ได้มีการเตรียมไว้ให้นะครับนี่แต่ละคนเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า ครับตอนนี้ชิมหรือยังครับ1 2 3ปุ๊บ ชิมไปแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างครับท่านครับการันตีความอร่อย
หวานอร่อยละ
ตีความอร่อยจากทุกเสียงในห้องส่งของเราครับ อย่าลืมนะครับนี่คือฤดูกาลของการเปิดบ้านต้อนรับ
ชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกนะครับเราดูแลภาคตะวันออกใน9จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการขับเคลื่อนโดยใช้เรื่องของการท่องเที่ยวเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในการเดินทางนะครับทีนี้ในส่วนของภาคตะวันออกเองนะครับเราใช้คอนเซ็ปต์ของ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนที่พักมาอันดับหนึ่งสูงสุดนะฮะตอนนี้บางจังหวัดในภาคตะวันออกนั้น
สมชาย ชมพูน้อยนะคะ ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกนะคะและรวมถึงเครือข่ายทั้ง 9 จังหวัดของทททนะคะและต้องขอบคุณทททที่ให้เกียรติจังหวัดระยองนะคะเป็น
ทั้งหลายครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยละกันประตูบานนี้ได้เปิดลงแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับเซตนี้นะครับผู้บริหารเปลี่ยน action ครับให้กับกิจกรรมดีๆแบบนี้อร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวน ผู้บริหารของเรายังคงโฟกัสที่กล้องหลักของเรานะครับ เก็บภาพไว้นะครับหน้าก่อนครับอีกสักครู่เรากลับมาเจอกันกับบรรยากาศของการแถลงข่าวในครั้งนี้สวัสดีครับ ลิ้มลองกันนะครับ และในส่วนนี้นะครับสำหรับพี่ๆนะครับ อยากจะลิ้มลองความอร่อยเชิญ
ตระกูลหมอน กำปั่นเนี่ยตระกูลกำปั่นเนี่ยมันเป็น คือสมัยก่อนนะเขาจะเอาเม็ดของกำปั่นนะไปปลูก และหลังจากนั้นก็จะไม่มียาฆ่าแมลง
หวาน